วันนี้นะคะพี่ฟอร์จะมารีวิว Maybelline Super บี บี นะคะที่มีคุณสมบัติ eight in one นะคะพร้อมกับ How to แต่งหน้าเหมือนไม่แต่งไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเลยนะคะเกฟอเรนซ์ลุมค่ะ หรือพี่ฟอของน้องๆเนี่ยนะคะ การแต่งหน้าในวันนี้เนี่ยจะเป็นการอำพรางนะคะ และพี่ฟอก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งเชื่อว่าตอบโจทย์สาวๆในยุคปัจจุบันมากๆ ที่ต้องการความเร่งรีบนะคะ และต้องการแต่งหน้าให้แบบปกปิด แล้วแบบว่าไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะคะ และโฉมหน้าเจ้าตัวช่วยที่สำคัญที่สุดในการทำ how to นี้ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Maybelline Super บี บี ตัวนี้เนี่ยพี่ฟอร์ใช้เป็น สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ Natural นะคะ เป็น Super Cover ที่มีสารกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สูงถึง ห้าสิบ พี เอ บวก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  โอ สี่ บวกค่ะ คือใช้ตัวนี้แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ครีมกันแดดนะคะ และแน่นอนค่ะ how to ที่พี่ฟอร์จะทำในวันนี้เนี่ย คือเราจะต้องแต่งหน้ายังไงดูให้ไม่โป๊ะนะคะ ดังนั้นถ้าพี่ฟอร์จะเลือกที่จะใช้รองพื้นเนี่ยพี่ฟอร์มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะดูโบ๊ะไปแบบโอ๊ยมันจะดูแบบโอ๊ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวว่าโป๊ะแตกนะคะ พี่ฟอร์จึงเลือกที่จะใช้ บี บี และ บี บี ตัวเนี้ยทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้มันมีคุณสมบัติที่แตกต่างจาก บี บี ยี่ห้ออื่นๆอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะคะว่าคุณสมบัติมีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งนะคะจะช่วยปกปิดรอยสิว รอยแดง จุดด่างดำ ข้อสองจะช่วยปกปิดรูขุมขน ข้อสามติดทนยาวนานตลอดวัน ข้อสี่มีส่วนผสมของสารกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สูงถึง ห้าสิบ พี เอ บวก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  ข้อห้าปกป้องผิวจากทุกมลภาวะ ข้อหกนะคะผิวแลดูกระจ่างใส และข้อเจ็ดเนี่ยผิวจะดูเนียนเรียบขึ้น ข้อแปดสีผิวดูสม่ำเสมอค่ะ โอ้คุณสมบัติแปดประการในหนึ่งเดียวเลิศเรอมาก เดี๋ยวพี่ฟอนนะคะจะทาเจ้า Super บี บี ตัวนี้เนี่ยให้น้องๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สีของเขาก็จะเป็นสีอย่างนี้นะ สีแบบธรรมชาตินะคะ เพราะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็นสี natural นะคะ พี่ฟอนนะจะทำการใช้พลังนิ้วมือของพี่ฟอนเนี่ยทาไป คือพี่ฟอจะไม่ถมทุกอย่างพร้อมไปกันในทีเดียวนะคะ พี่ฟอจะค่อยๆเกลี่ยเริ่มจากเบาๆน้อยๆก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆบิ้วไปบิ้วไป เดี๋ยวเราจะมาทาพิสูจน์กัน คือทาเจ้าตัวเนี้ยตัวเดียวอะก็อยู่แล้วตรงที่ว่า เอ้ย ฉันไม่ต้องทาครีมกันแดดอะบางทีแบบขี้เกียจ พี่ฟอบอกตรงๆเลยนะ บางทีไปหน้าปากซอย โคตรจะขี้เกียจทาครีมกันแดดเลย รู้สึกว่าแบบ โอ๊ยทำไมต้องล้างหน้าบ่อยๆ อะไรแบบเนี้ย นี่ทาแบบบางๆนะคะ เดี๋ยวน้องๆลองดูภาพข้างๆนะคะ ตอนที่พี่ฟอร์ดเนี่ยยังไม่ได้ทา บี บี ลงไปเลยนะคะแล้วก็พี่น้องๆลองเปรียบเทียบดู อันนี้ทาแบบเบาๆนะคะ จะสังเกตได้ว่าดูเนี่ยตรงนี้พี่ฟอร์เป็นสิว ปจดใกล้จะมาแล้วค่ะ ไม่ยากค่ะ เพียงแค่เรานะคะบิว คือเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เพียงแค่นะคะ เราใช้เจ้า Super บี บี เนี่ยโปะลงไปอีกนิดหนึ่ง เพราะเป็นการบิว คือเราจะไม่ต้องง้อคอนซีลเลอร์ฉันจะไม่ง้อเธอนะคอนซีลเลอร์ ฉันใช้ บี บี ตัวเดียวฉันสวยแล้ว อะไรมาประมาณนี้ค่ะ เฮ้ยกริปป้ากริปป้ากริปเนอะและมีสิ่งหนึ่งนะคะของเจ้า Super บี บี ตัวนี้เนี่ยที่ทำให้พี่ฟอรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือน บี บี ตามท้องตลาดทั่วไปคือว่าเขาจะมีแร่ธาตุนะคะ ที่จะช่วยป้องกันผิวเราอะจากมลภาวะและพี่ฟอก็เอาเจ้า Super บี บี ของ Maybelline ตัวนี้เนี่ยทาไปที่ครึ่งหนึ่งของ Apple นะคะและเดี๋ยวเวลาผ่านไปสี่ชั่วโมงนะคะเรามาดูกันว่าไอ้ครึ่งหนึ่งอ่ะที่ไม่ได้ทากับอีกครึ่งหนึ่งที่ทาเนี่ยผลลัพธ์มันจะออกมายังไงนะคะเพื่อพิสูจน์กันว่าโอ๊ยปกป้องจากมลภาวะได้จริงหรือเปล่าค่ะ
พี่ฟอนะคะพูดถึงคุณสมบัติของเจ้า Super บี บี ตัวนี้ไปเยอะมากแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแต่งหน้ากันเลยค่ะอ่ะเนี่ยพี่ฟอนะคะได้ทำการทาเจ้า Super บี บี ลงไปที่หน้าแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพี่ฟอนะคะขอแตะแป้งฝุ่นไปสักนิดนึงเบาๆพอเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่งหน้ายังไงให้ดูเหมือนไม่แต่งดูไม่โบ๊ะเฮ้ยมันจะทำได้หรอ และพี่ฟอเชื่อว่านะคะลุคนี้เนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆหลายๆคนนะบอกฉันไม่ได้แต่งหน้าแต่จริงๆแล้วเนี่ย บี บี อยู่ใต้พื้นผิวค่ะ พี่ฟอแนะนำนะว่าต้องเป็นแป้งฝุ่นธรรมดาเท่านั้นนะคะเพราะว่าเจ้า Super บี บี ตัวเนี้ยปกปิดได้เนียนกริบแล้วเราไม่ควรโบกแป้งที่ผสมรองพื้นเข้าไปนะเดี๋ยวมันจะดูหนาค่ะ ต่อมาจะเป็นงานคิ้วโจทย์เนี่ยจะยากมากคือถ้าใครไม่มีคิ้วเนี่ยโอ้โหจะทำยังไงจะสร้างยังไงให้แบบดูไม่แบบดูไม่เปรี้ยวนะคะพี่ฟอจะทำการ จัดทรงคิ้วของพี่ฟอเนี่ย ให้มันมี ระเบียบแบบนี้นะสองข้างพอพี่ฟอเนี่ยใช้แปรงปัดแบบนี้แล้วเนี่ยพี่ฟอจะเห็นเลยว่า รูปทรงของพี่ฟอตรงไหนที่มันแหว่งไปบ้างนะคะพี่ฟอก็ fill แค่ตรงที่มันแหว่งแหว่งไปแค่เนี้ย แล้วเราก็แค่แบบเนี้ย เฮ้ยขนคิ้วฉันธรรมชาติ เนี่ยแต่งตาแล้วเหมือนไม่แต่งจะทำเช่นไรนะคะพี่ฟอจะใช้เจ้า palette ตัวนี้นะคะของ Maybelline พี่ฟอนะคะจะทำการใช้สีนี้สีขาวที่สุดตรงนี้นะคะ ปัดไปที่ตรงนี้ก่อนเบามือนะ แล้วพี่ฟอก็จะทาตรงนี้ ตรงเปลือกตา อย่าเพิ่งตกใจนะวิหืมโป๊ะมากไม่ใช่ค่ะต้องดูตอนจบค่ะ และพี่ฟอนะคะก็จะทำการใช้สีตัวนี้เลยที่เป็นสีออกส้มๆเนี่ย ขัดเบ้าไป มันก็จะเป็นสีส้มใช่ปะอย่าเพิ่งตกใจค่ะ ศิลปะ วาดเองได้เราก็ blend blend นะคะให้มันดูฟุ้งๆต่อมานะคะเราจะใช้เจ้านี้เลย gel liner ของ Maybelline ถามว่าอ้าวไหนบอกไม่แต่งหน้าทำไมต้องใช้ gel liner เปล่าเลยค่ะเราไม่ได้ทำการกรีดอายไลเนอร์ข้างบนนะคะเราจะใช้แค่เป็น inliner แบ๊วๆสีใสค่ะ และพอเขียน inliner ทั้งสองข้างเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อุ๊ยตาโต เกิดมาตาโตมากเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมานะ แน่นอนเราจะต้องไม่พลาดนะคะ ขั้นตอนของการ contour หน้า พี่ฟอนะ คือใช้ contour ของที่เรามีเลยนะ พี่ฟอจะบอกว่า ไม่ต้องไปแบบโมเดลจ๋านะ เอาแบบเบาๆพอนะ ให้แค่มันมีเหลือบๆ เดี๋ยวพี่ฟอจะลองทำให้ดู เราจะต้องดูแบบแก้มมีเลือดฝาดนะ แต่เราจะต้องไม่โปะประโคมให้แบบเห็นสีว่าสีชมพูก็ชมพูแปรดสีสีส้มก็สีส้มแปรดไม่ต้องนะคะ พี่ฟอเลือกใช้เจ้า Maybelline ตัวนี้นะคะ เฮ้ย เลือดฝาดอะผิวดีอะ มาจะเป็นขั้นตอนของการทาปาก เน้นไปที่ลิปมันนะคะ เพราะว่าแต่งหน้าเหมือนไม่แต่งเนี่ยปากจะต้องดูมีความชุ่มชื่นแบบสีจะต้องไม่เด่นชัดจนเกินไปแบบคล้ายๆ หรือจะหาลิปกลอสทาก็ได้นะ พี่ฟอร์ทาลิปมันนะคะ แล้วต่อด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็น Maybelline ตัวใหม่นะ เป็น Velvet Matte พี่ฟอร์ก็แค่ tap ตรงกลางคอ ใช้นิ้วเนี่ยผสมไป หรือเราจะสามารถแต่งหน้าสไตล์เนี้ยไปเข้าฟิตเนสก็ได้นะคะ ว่าแบบเอ้ยไม่ได้โทรมอ่ะ มันไม่ได้ดูหน้าเหี่ยวแบบดูหน้าแบบ อ่อนล้า เราก็แค่มัดผมนะคะ แล้วเราก็พร้อมที่จะออกไปออกกำลังกายกัน
และเวลานะก็ผ่านไปแล้วนะคะ รุ่งเลยไปถึง สี่ ชั่วโมงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ ผลแอปเปิลเนี่ยที่ผ่านไปแล้ว สี่ ชั่วโมงนะคะ ข้างที่ทาซูเปอร์ บี บี กับข้างที่ไม่ได้ทานะคะ เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ จะสังเกตได้ว่าข้างนี้นะ จะดำแล้วนะคะ แต่ข้างที่ยังมีเจ้า บี บี เนี่ยเดี๋ยวพี่ฟอนนะคะ จะขอเช็ดให้ดู ยังคงไว้นะคะ ซึ่งความสดชื่น เพราะเขานะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระสำหรับวันนี้นะคะ การรีวิวและการมาทำ how to นะคะ how to แต่งหน้าเหมือนไม่ได้แต่งหน้าเนี่ย จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคน เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้พี่ฟอไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ